ปฐมกาลบทที่สิบสี่ อับรามช่วยโลท ในสมัยอัมราเฟลกษัตริย์ชินา อาริโอก กษัตริย์เอลลาสา เคโดลาโอเมอร์กษัตริย์เอลาม และทิดานกษัตริย์โกยิม กษัตริย์เหล่านี้ทำสงครามกับเบรากษัตริย์โสโดม กับเบียรชากษัตริย์โกโมรา กับชินาบกษัตริย์อัตมา กับเชเมเบอร์กษัตริย์เซโบยิม และกับกษัตริย์เบลาคือโสอา กษัตริย์เหล่านี้รวมทัพกันที่หุบเขาสิดดิมคือทะเลตาย กษัตริย์เหล่านี้ยอมรับใช้กษัตริย์เคโดลาโอเมอร์สิบสองปี แต่ในปีที่สิบสามก็กบฏ ในปีที่สิบสี่เคโดลาโอเมอร์กับบรรดากษัตริย์ที่อยู่กับท่านนั้นก็ยกมารบชนะคนเรฟาอิมที่อัชทาโรคทารนาอิม กับคนสูซิมที่ฮาม กับคนเอมีมที่ชาเวคิริยาทาอิมและคนโฮรีที่แถบภูเขาเซอีจนถึงเอลปารานใกล้ถิ่นทุรกันดาร แล้วกลับมาถึงเอ็นมิสปัตคือคาเดตรบชนะเขตแดนทั้งหมดของคนอามาเลก และแม้แต่ของคนอโมไรต์ ที่ตั้งอยู่ณฮาซาโซนทามา แล้วกษัตริย์เมืองโสโดม กษัตริย์เมืองโกโมรา กษัตริย์เมืองอัตมา กษัตริย์เมืองเสโบยิม และกษัตริย์เมืองเบลาคือโสอา ก็ไปรวมกันเพื่อทำสงครามที่หุบเขาสิดดิม ปะทะกับเคโดลาโอเมอร์กษัตริย์เอลาม ทิดานกษัตริย์โกยิม อัมราเฟลกษัตริย์ชินา และอาลีโอกกษัตริย์เอลลาสากษัตริย์สี่องค์ต่อสู้กับห้าองค์ ที่หุบเขาสิดดิมนั้นมีบ่อยางมะตอยเต็มไปหมด เมื่อกษัตริย์เมืองโสโดมและกษัตริย์เมืองโกโมราหลบหนีจึงตกลงไปในนั้นส่วนคนที่เหลือก็หนีไปที่ภูเขา ข้าศึกยึดข้าวของและเสบียงอาหารทั้งหมดของโสโดมและโกโมราแล้วก็ไปพวกเขาจับโลทบุตรของน้องชายอับรามซึ่งอยู่ที่โสโดม และยึดข้าวของของเขาไปด้วย มีคนหนึ่งหนีมาจากที่รบนั่นบอกให้อับรามคนฮิบรูรู้ อับรามอาศัยอยู่ที่หมู่ต้นโอ๊ก ของมัมเรคนอโมไรต์ พี่น้องของเอชโคและอาเนอร์คนเหล่านี้เป็นพันธมิตรของอับรามเมื่ออับรามได้ยินว่าญาติของท่านถูกจับไป จึงนำคนชำนาญศึกที่เกิดในบ้านของท่านสามร้อยสิบแปดคน ไล่ตามไปถึงเมืองดาน อับรามจึงแบ่งคนเข้าต่อสู้พวกข้าศึกในเวลากลางคืนทั้งท่านและพวกคนใช้ของท่านโจมตีพวกข้าศึก และไล่ตามพวกเขาไปถึงโฮบาเหนือดามัสกัส แล้วท่านนำเข้าของทั้งหมดกลับคืนมาและนำโลทญาติของท่านกลับมาพร้อมกับข้าวของของเขารวมทั้งบรรดาผู้หญิงและประชาชนด้วย เมลคีเซเดกอวยพรอับราม เมื่ออับรามกลับจากการรบชนะกษัตริย์เคโดลาโอเมอร์ และกษัตริย์ทั้งหลายที่อยู่ด้วยกันแล้ว กษัตริย์เมืองโสโดมก็มาพบอับรามที่หุบเขาชาเว คือหุบเขาของกษัตริย์ เมลคีเซเดกผู้เป็นทั้งกษัตริย์ซาเลมและปุโรหิตของพระเจ้าผู้สูงสุด ก็นำขนมปังกับเหล้าองุ่นมาให้แล้วอวยพรท่านกล่าวว่า ขอให้อับรามรับพรจากพระเจ้าผู้สูงสุด ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าผู้สูงสุด ผู้ทรงมอบศัตรูทั้งหลายไว้ในมือของท่าน อับรามก็มอบหนึ่งในสิบจากข้าวของทั้งหมดนั้นถวายแก่กษัตริย์เมลคีเซเดกฝ่ายกษัตริย์เมืองโสโดม ตรัสแก่อับรามว่า ขอคืนคนให้แก่เรา แต่ข้าวของนั้นท่านจงเอาไปเถิด อับรามกล่าวแก่กษัตริย์เมืองโสโดมว่า ข้าพเจ้ายกมือสาบานต่อพระยาเวห์พระเจ้าผู้สูงสุด ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ว่าแม้เส้นด้าย หรือสายรัดรองเท้า หรือทุกอย่างที่เป็นของของท่าน ข้าพเจ้าก็จะไม่รับ เพื่อไม่ให้ท่านพูดได้ว่า เราได้ทำให้อับรามมั่งมี เว้นแต่เสบียงอาหารที่คนของข้าพเจ้าได้รับประทานเท่านั้น กับส่วนของคนที่ไปกับข้าพเจ้า อาเนอร์ เอชโคและมัมเร ให้พวกเขารับส่วนของพวกเขาไปเถิด